ไม่ ไม่ พิพาหยุด ไม่
สวัสดีค่ะ พบกับครูเมี่ยวอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะมาไขข้อข้องใจให้ผู้ปกครองน้องหมาได้เข้าใจสาเหตุและวิธีการแก้ไข ว่าทำไมน้องหมาไม่ยอมเล่นของเล่น แต่ชอบไปเล่นกับสิ่งของที่เราไม่อนุญาตกันค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเราเล่นไม่สนุกนั่นเอง น้องหมาเป็นสัตว์นักล่า ชอบฝึกล่าเหยื่อ จึงชอบเล่นกับเหยื่อที่มีชีวิต โดยทั่วไปเมื่อเราซื้อของเล่นใหม่มา เรามักตั้งทิ้งไว้โดยหวังว่าเขาจะเล่น แต่เมื่อมันไม่มีการเคลื่อนไหว มันก็คือซากเหยื่อที่ไม่มีชีวิตและไม่น่าสนุกนั่นเองแต่เมื่อน้องหมาไปเล่นกับสิ่งที่เราไม่ต้องการ
หยุด
กลับสามารถชวนเราออกไปวิ่งเล่นกับเขาได้
ไม่ ไม่ ไม่
ช่างสนุกจริงๆเลย
พิพาหยุด ไม่
ดังนั้นเรามาเล่นของเล่นกับเขาอย่างสนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยดีกว่าค่ะ น้องหมาที่จะมาช่วยสาธิตในคลิปนี้ ชื่อน้องพิพพาค่ะ
เวลาเล่นเนี่ยให้คิดว่าเล่นกับหนูหรือกระต่าย กัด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 ถ้าอยากจะให้ปล่อยจับไว้นิ่งๆ ปล่อยเก่งมาก ให้วิ่งไล่ ให้วิ่งไล่ แล้วบางทีก็ได้กัด กัดเสร็จปุ๊บชักเขยอเก่งมาก ทำเบาๆ เก่งมาก แล้วก็มาปล่อยอีกหนึ่งรอบ จับนิ่งๆ ปล่อย เอามานี่เร็วเอามานี่เร็วเก่งมาก แล้วจับ โอ๊ย เก่งมาก จับ ถ้าอยากให้ปล่อยก็ทำอีก ปล่อย เอามานี่มา
เล่นเยอะๆแล้วนิ่ง
เอามานี่มา เก่งมากแล้วจับ
อืมนี่อย่างนี้ก็จะกลับมาละ
ให้รู้ว่าเราไม่ได้แย่งหายไปไหน การเอากลับมาถึงแม้จะวืดหรือไม่ได้ตรงเป้า แต่สุดท้ายแล้วกลับมาแล้วมันก็มีการเล่นที่แบบสนุกมาก ปล่อย แบบนี้เป็นต้น แล้วเราก็เลิกเล่น
เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าคลิปของวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ วันนี้ครูเมี่ยวและน้องพิพพาขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปที่ครูเมี่ยวจะทำออกมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ